สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชม SUV น่าใช้ 1 คันนะครับ คันนี้เกียร์ออโต้เครื่อง 2005 นะครับ ขับ 2 ขับ 4 นะครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันเป็นรถนำเข้าแท้นะครับ ปี 2007 เครื่อง 2005 ดีเซลนะครับ โดยรวมสวยทั้งคันนะครับ ใครที่กำลังตามหา SUV ราคาแสนปลายๆนะครับ คันนี้ 188,000 บาทนะครับ สวยมากๆนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน คัดและเช็คมาเรียบร้อย สวยทั้งคัน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ คันนี้ขับ 2 ขับ 4 ก็มาดูได้เลยครับ ใครที่ถูกใจหรือกำลังหานะครับ รถสวยนะครับ ใช้อะไรได้ทั่วไปกับของ Nissan Teana โฉมปัจจุบันเครื่อง 2005 นั่นนะครับ คันนี้มาดูก็ได้ครับ ใช้ได้ครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ภายในระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS นะครับ คันนี้จะผ่อนได้ก็ต่อเมื่อมีเงินดาวน์สัก 50,000 นะครับ เนื่องจากเป็นรถนำเข้านะครับ ไฟแนนซ์จะจัด ได้น้อยนะครับ ใครถูกใจเข้าใจมีทุนก็นำไปใช้งานได้ครับ ใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาเลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง นั่งสบายแน่นอนนะครับ เป็น SUV 5 ที่นั่งนะครับ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ใส่ของนะครับ Central Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ คันนี้ขับ 2 ขับ 4 ล็อกได้ครับ ใครถูกใจเข้าใจนะครับกำลังหา SUV ชอบนิสสันนะครับ มาเลยครับ มาเลยครับ เครื่อง 2005 เบนซินนะครับ ใช้อะไรทั่วไปได้กับเทียน่านะครับ ส่วน body part ก็ใช้ของ X-Trail ครับ ก็ชมดูได้ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ขับราคาและสภาพแบบนี้มีมาไม่บ่อยแน่นอน นี่นะครับ ขับ 2 ขับ 4 ล็อกได้นะครับ